ครับ ก็อย่างที่เรียน คำขวัญของเราว่าธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าป่าไม้ของเรา งามก็ยังน้อยกว่าแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากเป็นอันดับสองมีผืนป่าคงเหลือ มากแม่ฮ่องสอนเพราะว่ามี 88% ของพื้นที่จังหวัดตากเรามีประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านสุรพล พนัสอำพลต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ ครับก็คงแล้วก็ส่งมอบนะครับครับขอบคุณ
อยู่บนเวทีนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สำหรับเจ้าฟ้าเจ้าท่านชาญวิทย์ผลชีวินขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีกรมพละศึกษาท่านชาญวิทย์ผลชีวินนะคะได้กรุณากล่าวถึง ความเป็น
บริหารหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านผู้มีเกียรติรวมถึง สื่อมวลชนทุกท่านครับเที่ยวและกีฬาต้องถือว่า ได้โอกาสอย่างดีมากๆต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับการแข่งขันก็ขออนุญาตพวกเราชื่นชมและก็ปรบมือให้เกียรติกับท่านทั้งสองและผู้บริหารด้วยครับ มากๆนะครับส่วนใหญ่จะมอบผู้แทนมานะครับเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับเขาได้มีโอกาสพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์และเรียนได้ว่ามีทั้งกีฬาชาวไทยภูเขานั้นมีทั้งกีฬาสากล เพราะประมาณตั้งแต่เริ่มแรกที่จะพัฒนา สุขภาพพลานามัยนะครับแล้วก็กีฬาสากลในเรื่องของกีฬาชาวไทยภูเขาไป ซึ่งเขาค่อนข้างจะ สร้างความงานมาทั้งหมดแล้ว 26 ครั้งแล้ว 26 ปีเต็มๆ
อดีตเนี่ยผมไปดูค้นประวัติแล้วปรากฏว่า
<laughs>